สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ภัยแล้งที่จังหวัดบึงกาฬขยายวงกว้างทำให้แม่น้ำสงคราม ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านในหลายจังหวัดเริ่มแห้งขอด ขณะที่ควันที่เกิดจากการเผาก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้าง แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังประสบกับภัยแล้ง ขณะที่แม่น้ำสงครามก็ลดระดับลงอย่างมากทำให้ 3 อำเภอของจังหวัดบึงกาฬคือเซกา พรเจริญ และโซ่พิสัย ได้รับความเดือดร้อน โดยหลายแห่งเกิดเนินทรายกลางน้ำจนสามารถเดินข้ามไปมาได้ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรและการทำน้ำประปา ขณะที่ควันไฟทั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากความแห้งแล้ง และเกิดจากการเผาหญ้าและตอซังข้าว เพื่อเตรียมทำการเพาะปลูกในฤดูกาลหน้าทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอย่างมาก ร้านอาหารริมแม่น้ำโขง ซึ่งเคยมีชาวบ้านนั่งรับประทานอาหาร หรือชมทิวทัศน์สองฝั่งโขงลดลงกว่าครึ่ง จนบรรยากาศเงียบเหงา แม้หน่วยงานราชการจะออกแนะนำให้เกษตรกรใช้วิธีการ ไถกลบตอซังข้าว แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืน เนื่องจากประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายค่ะ หลังจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศห้ามใช้เครื่องมือบางชนิด จับสัตว์น้ำในอ่าวไทยทำให้สัตว์น้ำทุกชนิดมีปริมาณและขนาดเพิ่มขึ้น ขณะที่ชาวประมงส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยตอนบน แจ้งผลการดำเนินงานปิดอ่าวไทยรูปตัวกอปี 2557 พบชาวประมงส่วนใหญ่พอใจต่อมาตรการดังกล่าว ซึ่งนายมาโนชรุ่งราตรี ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาประมงทะเลกล่าวว่า การดำเนินมาตรการปิดอ่าวไทยรูปตัวกอตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงวันที่ 13 สิงหาคม 2556 เรื่องห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิดในที่จับสัตว์น้ำในพื้นที่บางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทราและชลบุรี ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม เป็นระยะเวลา 3 ปี นับตั้งแต่วันประกาศ เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำให้เจริญเติบโต ทั้งพ่อแม่พันธุ์ และลูกสัตว์น้ำวัยอ่อนทุกชนิด โดยเฉพาะปลาทู ซึ่งเป็นสัตว์น้ำที่สำคัญ และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงอ่าวไทยตอนบน ได้ทำการสำรวจ และเก็บข้อมูลประกอบการดำเนินมาตรการปิดอ่าวอย่างต่อเนื่อง พบว่าสัตว์น้ำทุกชนิดมีปริมาณและขนาดเพิ่มขึ้น ขณะที่ชาวประมงส่วนใหญ่ก็เห็นถึงความสำคัญกับมาตรการดังกล่าว จึงให้ความร่วมมือมากขึ้นค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ วุฒิสภาสเปนผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ซึ่งห้ามการเดินขบวนประท้วงมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลค่ะ ร่างกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ของสเปนผ่านการเห็นชอบจากวุฒิสภาด้วยคะแนน 134 ต่อ 84 เสียงเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามร่างกฎหมายดังกล่าวถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมของประชาชนอย่างชัดเจนโดยมีการกำหนดบทลงโทษสั่งปรับประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมต่อต้านมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลหลังจากมีการเดินขบวนประท้วงในเรื่องนี้ทั่วประเทศตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังมีความวิตกกันว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวจะกระทบต่อการทำงานของสื่อมวลชนเนื่องจากมีการกำหนดบทลงโทษสั่งปรับในกรณีที่นำรูปภาพของตำรวจมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามคาดว่าร่างกฎหมายจะผ่านการเห็นชอบในสภาผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอนเนื่องจากพรรครัฐบาลคุมเสียงข้างมากในทั้งสองสภาค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา 12 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม